เจ็ดหกหมื่นเปอร์เซ็นต์
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์ป้อม สวัสดีครับ โอ้อาจารย์ป้อมสวัสดีครับวันนี้มี คนแปลมีคนล่ามเป็นล่ามให้นะครับ นะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากคนกับช้างนะครับจะแปลให้ อาจารย์ป้อมมาตั้งแต่เมื่อไหร่ มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาเมื่อวาน สองสาม
อืม
จะอยู่สี่วันอีก
อ่าแปลครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานก่อนจะอยู่สี่วัน
อยู่กี่วันนะ
สี่วัน
สี่วัน มาตั้งแต่เมื่อวาน อ่าตอนนี้เดี๋ยวให้อาจารย์ป้อม
ตอนนี้ดูคลิปไหโบราณ
โอ้ดูไหโบราณอยู่
ว่าเขาไปขุดเจอ
อืม
ที่พื้นที่ขนาดนี้ถ้าขุดไปปุ๊บถ้าหลับฝันขึ้นมาก็เห็นแล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วก็ขุดขุดแล้วก็ลงมา
อืม อ่า อ่า อืม อะไร
อยู่ในทุ่งนา แล้วคราวนี้อยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม
มีฟางมีแล้วระปก
อืม
ขุดขุด
โอ้ยอยู่มาใจนู้น กินเร็ว พอดีไทยทอดสดอยู่หน้าก็เลยไม่ได้กิน
อืม
ไม่เอา
อะไร เอิบ เอิบ
แกบอกว่า
อืม
ตอนเกี่ยวข้าวแกก็เคยเห็นเขาแล้วถมดินแล้วก็ทับไปอีกที่นึง
อืม
มันเหมือนห้อง
อ๋อ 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 นะครับ ดูไปนะครับเดี๋ยวจะมีล่ามแปลให้นะครับ อืม
ที่ตรงนี้เป็นที่ไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามทุ่งนาต่างๆแล้วคราวนี้เขาเกี่ยวข้าวเห็น
อืม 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 อืม
ควายแล้วก็ขุดไปเจอ ไหโบราณ
อืม
วนๆเป็นลวดลายแบบ
อืม
แบบสีนี้ก็ไม่ใช่สีนี้มันมันเป็นพุ่งๆนะนะอย่างเงี้ยเนี่ยแกจะบอก
อืมเอาเอาเอาบัตรเอาบัตรดูให้หน่อย
แกอยากไปไหผม
เอาบัตรดู
แกอยากไปไห
อืม
แก
อ่าอ่า
อืม
แกถามแต่เลี้ยงไห
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ใครเห็นปากกาแดงผมไหมเนี่ย
แกบอกว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าไหตัวนี้แกกำลังจะวาดให้ดูนี่ไหไหจะลักษณะแบบนี้
เอา เอา
เป็นลักษณะแบบนี้แล้วข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในมีเชือกมัดเป็นเสื้อผ้าเอาคนเข้าไปเป็นกระดูกแล้วก็เดินปุ๊บมันจะมีกระดูกเหมือนงูคล้ายๆลงไปแล้วก็ขุดแล้วก็ฝัง
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วก็
อืม
นานปีไปก็คนเก็บเกี่ยวข้าวเป็นทุ่งนาก็ขุดขุดขุดแล้วก็เกี่ยวข้าวทุก
อืม
อะไรของดีๆก็ยัดเข้าไป
อืม อะไร แม่โค
จกแม่โค
แม่โคบ่
ไปขุดไปขุดก็ได้แล้วไปเจอ
ไปขุดบ่ ขุดก็ได้
ครับแล้วจะมีวัวมีควาย
อืม อะไร
เลี้ยง เห็นไหมแกสังเกตว่าจะมีพวกอะไรต่างๆ
อืม
อยู่ในไหแกบอกว่า
แกเห็นไหมแกเห็นแกซื้อได้ไหมนี่
ซื้อไม่ใช่ซื้อ
ฮะซื้อ
แกบอกว่าถ้าลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดขึ้นอยู่แถวบ้าน
อืม อืม
จะมีคนเยอะๆเข้ามาแล้วจะมาลุมดูอยู่ตรงนี้แล้วก็หาหาหา
อืม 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 อืมหา หา
หาได้ยินเสียง
เออ อืม
ขุดหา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 จกเข้าไป
เออเออ เออ
ปึ๊บ
อืม
โอ้ยนี่นั่น
อืม อืม
เลขตัวไหนบัดนี้เอ้า
เอาเลข เมื่อคืนเนี่ยมานอนฝันไหม
เลขตัวไหน
ฝันไหมนอนฝันไหม นอนฝันไหมตัวไหน อ้าว ตัวนี้ อาจารย์ป้อมจะให้แนวทางแล้ว
นั่น
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
โอ้เจ็ด
ฮะ
หก หกเจ็ดหก
หกเจ็ดหก
อ่ะ
อืม
ดูอยู่ในโทรศัพท์เห็นตัวนี้หกเจ็ดหก
เอา ดูอยู่ในไหใช่ไหม เห็นอยู่ในไห
เห็นในไหในโทรศัพท์แกบอกว่าเห็นในไหมองดูใน
โอ้เห็นอยู่ในไห
ยูทูบ
อ๋อ
คนกับช้างแล้วก็เห็นตัวนี้
โอ้ ครับ
แกว่าอย่างนี้
หกเจ็ดหก ได้แค่สามตัวนี่บ่มีสองตัวไหม สองตัว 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 สองตัว
ให้สามอะไร
อ่า สอง นี่ อันนี้สาม อันนี้สาม ขอสอง อ่า นี่เข้าใจแล้ว หกเจ็ดหกนะครับ
นะครับตอนนี้กำลังอยู่อาจารย์ป้อมนี่ก็เป็นกูรูตัวนี้ได้เป็นมิเซน
อืม
คิดอยู่ เห็นตัวนั้นอยู่นั่นมันจะเป็นตัวนี้
อืม
ปึ๊บปั๊บมับนั่นหกห้าโอ้
อืม หกห้า นี่หกห้า
อ่า
อืม
ขอเปอร์เซ็นต์นะ
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์
จะเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
กี่เปอร์เซ็นต์
ขอเปอร์เซ็นต์หน่อยเอาเปอร์เซ็นต์
บักเคนเปอร์เซ็นต์ตัวใหญ่ๆ เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม อืม
โอ้หน่วยสิบ
โอ้ เอาหมื่นเลยในอันนี
ร้อยพันโอ้ หน่วยสิ้บร้อยพันหมื่น
หมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นเปอร์เซ็นต์
หมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับอาจารย์ป้อม
อาจารย์ป้อมฟันธงหกเจ็ดหกห้าหกหมื่นเปอร์เซ็นต์
หกเจ็ดหกหมื่นเปอร์เซ็นต์
อ่ะฟันธงครับผมนะครับ
อืม ฟันธงได้ไหม
ฟันธงเลยครับอาจารย์ป้อมให้มาหมื่นเปอร์เซ็นต์ในแนวทางงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หกเจ็ดหก หกห้า หนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าหมื่นเปอร์เซ็นต์ครับ
ของอาจารย์ป้อม อะไรอีกอันนี้อะไร นี่คืออะไร
บ้านตราพรมตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิ
อืม มองหาอยู่นะ
ตรงไหอยู่แกบอกว่าจะไหอยู่
อ๋อ
บอกว่าถ้าเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วกระดาษใบนี้
แกจะไป
ยื่นให้เขาแล้วก็พาเขาไป
อืม
ตรงนี้ ไหโบราณเดี๋ยวเขียนไหโบราณด้วย
แกยังไม่ได้ไปป่ะเนี่ย
ยังไม่ไปแกอยากจะไป
อ๋อแกอยากจะไป
ไหโบราณ
ไอ้โบราณ
จะไป อ้าว ไหโบราณอ้าว
ได้ไม่เคยฝัน
อืม ไปถึงนู้นเลี้ยวซ้าย ไปถึงอำเภอเลี้ยวซ้ายแกว่างั้นเนาะ
แกถามทางว่าเลี้ยวซ้ายนี้ใช่ไหมแล้วไปตรงนั้นใช่ไหม
อืม อืม
แกบอกงี้แต่แกยังไม่รู้หรอกแกไปอำเภอโบกรถอย่างงี้ก็ไปเอา
อืม จะไปวันไหน จะไปวันไหน
จะไปวันไหน
จะไปวันไหน
ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจ นอนอยู่ตรงนั้นนอนหนาวไหม
อืม หนาวไหม โอ้ลมลม
หันกล้องไปดูนี่หน่อยบอส
ไหนไหน นู่นนะครับผม
เออที่นอน
นู่นที่นอนของอาจารย์ป้อมนะครับ กางเต็นท์นอนอยู่ใต้ต้นไม้ จะอยู่กี่คืนนะ กินข้าว อืมอืม กินข้าวยัง อาบน้ำ อาบน้ำที่ไหน อ๋อ
แกบอกว่าถ้าชาร์จแบตอะไรไปชาร์จอยู่บ้านตายาอยู่ในบ้าน
อ๋อ
อาบน้ำก็ไปอาบน้ำบ้านตายาที่อยู่ในบ้าน
อืม ไม่ถูกนะ
เออตัวบริษัท
อืม อืมเออ ไม่ใช่เออเออ
อ๋อ
อ๋อ
มีสองมีหกมีศูนย์บอก
เป็นหมู่กัน
อืมมันคือ
คือ
ห้าศูนย์นี่ไหม นี่ดูดูนี่ดูในวันที่สิบหกธันวาดิ มีไหมนะสิบหกธันวามีตัวอะไรบ้าง
มีสองมีเก้ามีศูนย์มีเก้าสี่
ไหน เออ <laughs> อืม
ไม่ตื่นเต้นเลย
ตื่นเต้นไหม อืม อืม อืมโอ้
วันมหัดมันนี่สุกวันเกณฑ์ได้บ่ วันแกนด้วย วันแกน แกนหยัง
ต่อไปก็เป็นของวันที่สิบหกธันวาแกจะแปลออกให้
อืม โอ้โอ้
แกนเหล้าขาวนะ
โอ้วันที่หนึ่งออกไปแล้วสองแปด
วันสมพงษ์มีไหมวัน
แปดสองแกเห็นแปดสองเนี่ยแปดนี่สองไงนี่แปด
แปดสองออกไปแล้ว อืม
วันคนกับช้างมีไหม
นี่สองไง
อ๋อ
นี่เลขแปดนี่เลขสอง
นามสกุลบ่วันพิพันธ์มีไหม
อืม
แกกำลังเล็กอยู่
แต่วัน
สองเก้าศูนย์เก้าสี่
อืม
แกจะ สอง
เจ๊แดง
เก้าศูนย์แปดอ่ะแกเห็นแปด
แปดแกเห็นแปด
สอง
ก็ก็แปดนั่นแหละเออก็แปดนั่นแหละ
สองเก้าแปดเออเก้าสี่
เนาะ
นะ
นั่น
ถูกแล้ว สองเก้าแปด
สองเก้าแปด
สองเก้าแปดแปดหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
อ้าวเปิดดู
เออถือของเพิ่นตัวนี้
นี่แหละ
นี่นี่ตัวนี้ของงวดงวดที่ผ่านมานี่ครับงวดนี้แกจับให้ตัวนี้
หมอที่สิบหก
จากงวดที่สิบหก
แปลออกจากปฏิทิน
ปฏิทินเจ๊ก
ปฏิทินเจ๊กบ่
ครับ
เอา สองเก้า สองอะไรนะ มันเป็นศูนย์ก็ได้นั่นเนี่ย
ผมมองดูสองเก้าศูนย์เก้าสี่ นะเหมือนไหม
ศูนย์ก็ได้เก้าก็ได้
เนี่ยศูนย์เนี่ยตรงนี้ศูนย์ตรงนี้เก้าตรงนี้เก้าเก้าสองตัว
อืม
เก้าสองเก้าแปดก็ได้
สองเก้าแปดแปดหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ อืม
แกแปลถูกกันแล้วโอเค
ไม่ได้ ถูกแล้วบ่อ่า
แกแปลถูกแล้ว
สองเก้าแปดไปอ่ะถูกแล้ว
โอเค โอเคนะครับ
การป้อมแปรปกอ่ะตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่เด้อ
อืม อืม
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนโอ้ย
นะ
ตัวนี้งวดก่อน
เอางวดก่อนในงวดก่อนออกไปแล้วแปดแปดสองอันนี้งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสี่ อาจารย์ป้อมแปล อะไรนะ
แปรฉลาก
ไม่ใช่แปลปฏิทิน
แปรปก ปฏิทินจีน
แปลตัวเลขปฏิทินจีนได้ สองเก้าแปดแปดหนึ่งสี่ นะครับแล้วก็ของอาจารย์ป้อมอะไรนะหกเจ็ดหก หกเจ็ดหกกับหกห้านะครับ โอเคนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณอาจารย์ป้อมนะครับและขอบคุณนะครับผมล่ามนะครับคนกับช้างนะครับที่แปลให้นะครับขอบคุณครับผม
ดูนะครับครับ
ขอบคุณครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง